อาชีพการเมืองมันไม่ใช่อาชีพที่ยั่งยืน แต่ทำไมนักการเมืองถึงกระโดดเข้ามาอยากเป็นนักการเมืองหนึ่งได้อำนาจ พอได้อำนาจสิ่งที่ตามมากับอำนาจคืออะไร การต่อรอง อ้าว เป็นนักการเมืองอยู่ในพรรคนี้เป็นรัฐบาลมีโปรเจกต์มีโครงการ อ่ามีโครงการนี้อ้าวไอ้คนนี้ดูแลนะอ่าคนนี้ดูแลอ้าวดูแลโครงการนี้เรียกว่าผู้คนนี้มาคนนี้มาที่เกี่ยวข้องอ่าไปช่วยดูแลโครงการย่อย แล้วมันก็ตัดทอน จนเรามาถึงวันนี้เราจะได้ยินคำว่า โกงทุกโครงการและทุกหน่วยงานแล้วการโกงเนี่ย มันโกงกันแบบแยบยลและโกงกันแบบเป็นระบบผมเริ่มจับใจความย้อนหลังไปตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลโดยพันตำรวจโทคนหนึ่งเอาดาวเทียมของเราไปขาย สัมปทานแล้วในสัญญาบอกว่าคุณจะต้องทำดาวเทียมขึ้นมาทดแทนหนึ่งดวงจนบัดนี้มันยังไม่ทำให้เราเลยเอาเงินไปให้พม่ากู้จนบัดนี้มันให้ไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากบริษัทที่มันเป็นเจ้าของหลายๆโครงการหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันกระทำ มันเป็นการโกงในในอำนาจแม้กระทั่งการที่จะทำสัญญาซื้อขายที่ดินให้กับเมียตัวเองซึ่งตัวเองมีอำนาจต้องประกาศให้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีนั้นเป็นวันทำการทั้งทั้งที่เป็นวันหยุดราชการ นี่คือคือการโกงเพื่อที่จะให้เสียภาษีค่าโอนน้อยลง เห็นไหมครับ คนรวยไม่โกงคนรวยไม่โกงแล้วไงโกงโกงมาทุกสารระบบแล้วโกงโกงจนเป็นนิสัยโกงจนคนมีคนบางคนพูดว่าเขาโกงแล้วแล้วไง แล้วแบ่งให้เราแล้วช่วยเรา ก็ให้เขาโกงไปมันมันได้เหรอโกงได้เหรอ มันไม่ควรนะครับมันไม่ควรที่จะมีการโกง เพราะงั้นสิ่งที่พรรคไทยภักดีพยายามคิดคุณหมอวรงค์พยายามทำเพราะ ด้วยเจตจำนงที่ชัดเจนว่าการโกงจะต้องไม่เกิดขึ้นตำรวจโกงไหมทหารโกงไหมทั้งประเทศนี้ไม่มีหน่วยงานไหนที่ใช้เงินราชการแล้วไม่โกงคนไม่โกงกลายเป็นคนเชยอ่ะสิ่งต่างๆพวกนี้ครับ มันสร้างความเลวร้ายให้กับสังคมไทย มันสร้างความเลวร้ายให้กับลูกหลานเราโกงการปราบโกงไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกับที่พูดอย่างนี้เฮ้ยปราบโกงเว้ยเฮ้ยหมอเราปราบโกงเว้ย มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับเพราะการปราบโกงเราต้องไปรื้อดูทุกตัวบทและกฎหมาย ที่เอื้ออำนวยให้กับการโกงถ้าเราทำได้อะไรที่ตามมากับประเทศไทยของเราประเทศไทยของเราจะได้การเมืองที่ปราศจากการโกงพอปราศจากการโกงเงินโกงพวกนั้นไปไหน มันก็ได้มาใช้กับพี่น้องประชาชนการปราบโกงพอเราได้เงินกลับมาเนี่ย เงินไม่ได้คงคลังที่จะเยอะแยะมากมายแต่เงินเยอะแยะมากมายที่ได้จากการโกงนั้นได้ไปใช้ดูแลพี่น้องประชาชน